วันนี้เราพบกันกับเสี่ยวฟูดั้มซิ่งแล้วนะครับวันนี้เสี่ยวฟูดั้มซิ่งจะมาออกกำลังกายดูครับ
ก่อนก่อนก่อนที่จะยามกับดักหนูนะครับยามบ่วงดักหนู ตะวันก็ กาจะ จะจะรับฟ้าแล้วบอกลูกตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับ
ใช่
อ่าเสี่ยฟูจะได้ออกกำลังกายนะครับ หนึ่งสองสามไป นี่นะครับเสี่ยฟูออกกำลังกายนะครับตอนเย็นนะครับน้องๆอยาก ออกกำลังกายกับเสี่ยฟูก็มานะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับ ครับคนสุรินทร์มาออกกำลังกายที่ร้อยเอ็ดนะครับ โอ้เสี่ยฟูวิ่งเร็วมากนะครับ โอ้เสี่ยฟูเก่งมากนะครับ หนาวหนาวอย่างนี้ชวนน้องๆออกกำลังกายนะครับช่วงนี้นะครับ มาแล้ว เอากี่รอบครับจะวิ่งกี่รอบครับ
สอง
สองครับหนึ่งแล้ว
ไง จะวิ่งอ้อมกลับแต่ว่า
อ่าอ้อมกลับนะครับ น้องๆวิ่งออกกำลังกายเป็นเพื่อนเสี่ยฟูนะครับ เรามาวิ่งออกกำลังกายที่ไหนครับนี่
ร้อยเอ็ด
เออเราคนที่ไหนเราคนสุรินทร์เราคนอยู่สุรินทร์ แต่มาวิ่งออกกำลังกายที่ร้อยเอ็ดมาดักหนูนะครับ
นับด้วยนะ
หนึ่งสองสามไป เดี๋ยวฟูวิ่งไปแล้วครับรอบที่สองนะครับเอ้ยรอบที่สามวิ่งแค่สามรอบ น้องๆเนี่ยออกกำลังกาย เดี๋ยวเสี่ยฟูจะพาวิ่งนะครับวันหลังนะครับ วิ่งออกกำลังกายแบบวิบากนะครับนี่ ไม่ได้ออกกำลังกายทางเรียบ เอาละครับรอบที่สามคงเหนื่อยแล้วครับโอ้ยสะดุดต่อฟางนะครับ โอ้ยขาอ่อนแล้วครับรอบที่สามสะดุดต่อฟาง สู้สู้สู้ให้ถึงเส้นชัย เก้า เก่งมาก
ใครเห็นเสี่ยวฟูแล้วไหม
เฮ้ยเห็นฟูล้มไหม ชูสองนิ้วสบายสบายเออ
แม่ผมก็ฟู ก็ฟูแหละ ก็ไม่ค่อยแรงแต่ก็
กำลังกายนะครับเออล้มแล้วเสี่ยฟู
ผมจะฟูวิ่งเร็วๆอีกนะครับ
ครับครับ เดี๋ยวฟูล้มครับเนี่ยมาดู มาดูบ่วงดักหนูกันนะครับ น้องๆอ่าเราเจอ หมายสัญลักษณ์แล้วนะครับโอ้แสดงว่า บ่วงดักหนูจะอยู่แถวนี้นะครับอือหือเจอแล้ว นี่นะครับน้องๆ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวตอน มืดเราก็จะได้มาดูนะครับ
ได้เวลาวิ่งเราจะเป็นยังไง
อืม เหนื่อยไหมครับ อุ้ยเดี๋ยวไอ้ตอพัง ไอ้ทิ่มตา
อะไรพังโอ้
นั่นเห็นไหมเห็นไหมน่ะเดี๋ยวเลือดพอพอไม่เอาไม่เอาให้เจ็บ
อ๋อจ้า
นู่นทีมงานกำลังจะโผล่มาอีกคนแล้วล่ะครับ
ไหน
นู่นครับ
จริงเลยปะถ้าอยากไปดู
เดี๋ยวเข้ามาแล้วไม่ต้องไปมาค่ำแล้วมา เราจะไปดูที่แคมป์กันปะ
แล้ว
ไปดูไอ้เต็นท์เรา เสี่ยภูกลางเต็นท์
น้องอยากไปรออยู่ในเต็นท์ไหม
น่าน่านอนไหมครับ ครับไปดูเต็นท์เสี่ยภูนะครับ นู่น นายพรางกำลังด้อมๆมองๆอยู่นะครับกำลังใส่นะครับ อืมเสี่ยภูมาแล้วปะ
หนูบอกว่าเสียหายว่าปูไป รู้จักกับตั้งแต่บ่ปูก็ยังไปหา
ไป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 ดูดูที่นอนไปดูเต็นท์เรา น่านอนไหม บอกน้องๆสิ
เดี๋ยวกลัวเหนื่อย
หนึ่งผู้หน่วยก็เดินไปดู แคมป์เราสิ มาทางนี้ไปตามทางสิ มาทางนี้
เดี๋ยวให้ไปเจอกัน
ไม่ต้องไปเจอกันเพราะว่าถ่ายตามทางมาแล้วหนูนะกังฟูน้องๆอย่าทำเนี่ยอย่าทำตามเสี่ยภูนะเดินไปแล้วก็ ไม้ทิ่มขาหนามทิ่มเลือด โอ้ยอย่าไปใกล้ขยะเหม็น รู้ใครเอาขยะมาทิ้งนะครับ
ว่า ว่าเมฆมันคุยตกลงมาเนี่ย
โอ้นู่นรถใครจอดอยู่นู่น
หันหน้าไปโน่นเดี๋ยวเราจะไป
ครับ นู่น
ถอยหลังมา
นู่นทีมงานกำลังกลับมาจาก ใส่บ่วงดักหนูนะครับ
ถอยมาได
นู่นครับหนึ่ง้คน นู่นกำลังมา กำลังนั่งด้อมมองมองหาที่ใส่นะครับ
ถอยมาถอยมา
เดี๋ยวในแนวพานอีกคนก่อนนู่นแนวพานอีกคนนะครับ นู่นโอ้ ตอนนี้เสี่ยภูกำลังจะ พามาดู ที่พักนะครับ
หันหน้าไปหนุนกัน แล้วหนูขอเป็นอาหารไม่เป็น อย่าเพิ่งหันมานะ
อันนี้ก็เป็นรถเสี่ยฟูนะครับ อืมโอ้คุณตา คุณตาบอกหนาวหนาวแล้ว โอ้ท้องฟ้าบรรยากาศแจ่มใสดีมากครับวันนี้ไม่มีฝน อ่า นี่ครับ ที่นอนของเสี่ยฟูวันนี้นะครับ แน่ครับของเรา เบียงสัมภาระเพียบเลยครับ โอ้โห นอนกี่คนครับนี่
สี่เหรอ
เหรอ อ๋อ ฝากติดตามพวกเราตอนต่อไปนะครับ
ถ้าอยากเข้ามาก็เข้าได้นะครับ
ครับ บอก
ที่ข้าวของเสือฟู
บอก บอกฝากกันที่ช่วงคลิปคลิปคลิปนี้เขาจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับในช่องเดอะฟูดัมซิ่ง Channel ครับบ๊ายบา
ครับติดติดตามช่วงต่อไปนะครับ
ย
ช่วงยำหนูนะครับ